คนขายไปไหน
นี่ไง
อ๋อ แล้วปกติขายอยู่ข้างในแล้วเอามาวางตรงนี้ใช่ไหมคะ
ต้องครับ
เหรอ
เรามากินกำไรนี่ไง
<laughs> หน้ากว้างไหม กว้างไหม
กว้างดีนะกว้าง60 นิ้ว
60 นิ้วใช่ไหม ลดราคาอุ้ยราคาถูกเดี๋ยวเมย์ต้องซื้อสักหน่อย
ซื้อไปเลย ไม่ต้องไปลังเลถูกที่สุดแล้ว
เนาะถูกมาก ถูกมาก เอาอันนี้
เท่าไหร่5 เมตร 6 เมตร
เอา2 เมตรพอ 2 เมตร ถูกค่ะพี่เมย์ แอดเมย์ก็ซื้อแล้วนะคะ นี่ขายได้ใช่ไหม ผ้าตรุษจีนนะคะของ 55
ตอน10 บาท
55นี่คืออะไร
เมตรหนึ่ง
ผ้าลูกไม้ ราคาก็จะลดหลั่นลงไปตามชั้นที่เขาวางไว้นะคะ แต่นี่ไม่ได้ติดราคาก็แสดงว่าแพงอยู่ ใหม่ล่าสุด โอ้ย ที่เมนี่ลดแล้วนะคะกองนี้เหลือแค่399กองอยู่แบบนี้นะคะ ร้านนี้ไม่ได้ติดราคาเมย์ก็เลยไม่รู้เนาะ อุ้ยอันนี้399อุ้ยได้อยู่นะนี่399สวยเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ตามเมย์ออกมาเป็นสีนี้หมดเลย สวยสวยเงินหมดแล้วเหมือนเดิม เดี๋ยวเมย์จะมาซื้ออันนี้แหละคราวหลังนะคะ ตอนนี้หมดแล้ว เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่อันนี้380ขอบคุณ80ก็ติดราคาไว้อยู่นะคะ
ร้านอีกที่หนึ่งเขียว
นี่เป็นร้านลูกไม้นะ
เท่านั้น
อันนี้สนใจอันนี้399นะคะได้อยู่ อันนี้เม็ดเท่าไหร่คะ
อันไหนจ๊ะ
นี่จ้ะ
450
อ๋อพอได้อยู่เนาะ450หน้ากว้างเท่าไหร่คะ
แล้วกว้าง50
50 นิ้วเนาะโอ้ได้อยู่ได้อยู่450โอ้ไม่แพงเท่าไหร่นะคะตอน
ไม่แพงไม่แพงไทยเดี๋ยวรถนี่
ราคากลางๆเดี๋ยว
มีหลายราคานี่ มีหลายแบบ 300 กว่า200
อ๋อ อันนั้น
กว่า100 กว่า
ฝั่งนี้แหละถ้าใส่ไปงานเนาะต้องฝั่งนี้แหละ
ฮะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะแวะมาใหม่นะคะ ชื่อ ชุดแขกนะคะ ชุดเจ้าสาวแขกนะคะนี่นะ มันก็เป็นห้างของแขกนะคะวันนี้เมย์ไม่ขึ้นข้างบนเมย์จะไปด้านล่าง ข้างๆก็จะเป็นเซเว่นนะคะ นี่นะคะก็จะวางรูป สัญลักษณ์ของตรุษจีนค่ะ นี่ก็เป็นชุดกี่เพ้านะคะ บางคนก็จะมาเลือกซื้อบนนี้ แต่ข้างล่างก็มีเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็แค่สีแดงนะ ไม่ได้เป็นเชิง ตรุษจีนเลยทีเดียวนะคะ <laughs> ร้านใหญ่ๆก็วางสีแดงกับเขาด้วยนะคะ นี่ ตรุษจีนนะคะก็ ปรับเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ ในนี้ มันก็เป็นร้านริมโอ้โห ถึงจะเป็นสีอื่นก็ยังเป็นสีแดงอยู่ดีค่ะเป็น ไม่ใช่บ่งบอกว่าเป็นตรุษจีนโดยเฉพาะก็ ยังเป็นสีแดงอยู่นะคะแนว นะคะ วางให้ครึบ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 คักเลยนะคะ อื้อหือ กางเกงแดงค่ะทุกคน เนาะ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก กรีกกลางอุ๊ยอันนี้ดีไซน์ใหม่สวยเลยนะคะ ชึบ โอ้เหนื่อย เดินมาก็เริ่มเมื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูโซนกลางนะคะว่าเขาขายเสื้อแดงกันไหม หลักๆก็ออกแดงๆนะคะ <laughs> ออกแดงๆค่ะ โอ้สร้อยสวย หลักๆก็ออกแนวแดงๆไปหมดเลยนะคะลานตามาก เนาะดู ไม่เป็นกี่เพ้าเลยทีเดียวแต่ก็เป็นสีแดงๆอยู่นะคะนี่ ร้านนี้เป็นกี่เพ้าอยู่ชุดเดียว นอกนั้นก็คล้ายๆลายมังกรนะคะ ลายมังกร ดอกเหมย ชุดโอ้ยสร้อยอันนี้ เหลืองแม้แต่ลินินนะคะเขาก็ ปรับมาเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ ตรุษจีน fever มากค่ะทุกคนดูนะ โอ้ยผ้าลินิน ไปแล้วค่ะออกนะคะ ห้องนครนี่มีป้ายบอกทางนะคะ โอเคเดี๋ยวเมย์ก็ต้องกลับแล้วนะคะก็ สวยดี นะคะต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเนาะ ว้าว สวยเนาะ สวยมากสวยมาก มันก็เป็นร้านร้านหนึ่งนะคะแต่อันนี้น่าจะเป็นของทางห้างเนาะ